มะปรางพาเที่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับมาถึงช่วงนี้ของเอิร์ธก็ต้องสาขาพาชิมหาร้านเด็ดๆเมนูแซ่บๆกินกันดีกว่าพร้อมกับเจ้าถิ่นนะครับนั่นคือพี่โหนกสารัตน์ครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาหนองบัวลำพูนั่นเองนะครับมาหนองบัวลำพูยังไม่ได้กินส้มตำแซ่บๆเลยครับพี่โหนก
โอ้ยต้องร้านส้มตำบุญรอดเลยครับแล้วนอกจากส้มตำแล้วเนี่ยมันยังมีอาหารเด็ดที่คุณเอิร์ธรับรองไม่เคยได้กินที่ไหนมาก่อน
เมนูเด็ดของพี่โหนกที่ว่าคือเมนูอะไรไปที่ร้านกันเลย มาแล้วครับพี่โหนกนี่ไปป่วนแม่มาเข้าไปเจอแล้วเรียบร้อยวางเลยครับแม่
อ๋อมิน่านึกว่าหายไปไหนที่แท้ไปครัวนี่เอง
<laughs> จะเรียกว่าเข้าไปป่วนหรือเข้าไปช่วยไม่รู้นะแม่เนาะ
ทั้งป่วนทั้งช่วย
แม่พูดแบบเสียไม่ได้แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่ปลาร้าค่ะ
แล้วก็อันนู้นที่แม่ถือมาคือ
ตำกุนเจี๊ยบค่ะ
เขาจะมีเม็ดกระถินกระเทียมสดผสมผสานกันแบบลงตัว
ทำไมถึงตำครูเจี๊ยบอะ
เป็นเมนูพิเศษจากลูกค้าเลยค่ะ
แล้วเขาให้ลิขสิทธิ์มาแล้วนะชื่อเขา
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ครูเจี๊ยบได้กินฟรีตลอดทั้งชาติ
ค่ะ
<laughs> แล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่มาที่นี่แล้วคนกินแม่
จะเป็นเมี่ยงปลาเผานะถ้าปลาเผานี่จะเป็นปลาถ้าบ่อหนองคายมันจะไม่คาวเนื้อมันจะหวานเขาเลี้ยงในโขงน่ะ
ก็คือน้ำไหลเวียนถูกไหม
น้ำไหลไหลตลอดมีน้ำจิ้มสองแบบค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน
ผมชอบน้ำจิ้มหวานแล้วก็กินกับผักจะดีต่อสุขภาพฮะ คุณเอิร์ธครับและนี่เป็นเมนูเด็ดหมกไส้ปลานิลคุณเอิร์ธลองเอาข้าวเหนียวนะฮะจ้ำดู
เงี้ยเหรอ
ค่ะ
ไม่ขม
ไม่ขม
ไม่คาวไม่เหม็นดิน
ไม่คาว ใช่มันจะหอมมันออกกลิ่นหอมหอม
แล้วไม่เผ็ดนะมาดูสมุนไพรเนาะ
ค่ะ
แม่ต้องมีเคล็ดลับไหมอ่ะ
ไส้ปลานิลนี้มันจะมาจากปลาท่าบ่อไส้มันจะสวยอยู่แล้วแม่เอาไส้มันออกมาแล้วก็มารีดทำความสะอาดก่อนแล้วแม่จะมาทำเครื่องทำอะไรใส่หั่นตะไคร้หั่นใบมะกรูดอะไรทุกอย่างรวนให้สุกก่อนค่ะทำจนมันแห้งทำเสร็จแล้วแม่ก็จะห่อใส่ใบตองแล้วก็ไปย่างเตา
จะบอกว่าส้มตำแม่ยังมีอีกเยอะมากและแซ่บทุกจานควรจะแวะมาอย่างยิ่งที่สำคัญสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้ามาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจร้านส้มตำบุญรอดลดค่าอาหาร 10% ค่ะส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 10% ถึงสิ้นเดือนเมษาค่ะ